งานกำลังชก ผู้แสวงบุญนะครับ เก็บอธิธาตุของท่านขึ้นมาได้แล้วนะครับจำนวนมากพอสมควรนะครับ หากท่านพอใจในอธิธาตุของท่านที่มีอยู่เพียงเท่านี้ขอให้คว่ำอันหงายอันนะครับ หากท่านยังไม่พอใจในอธิธาตุของท่านนะครับ ขอให้คว่ำสองอันนะครับ คณะผู้แสวงบุญก็ตากแดดร้อนนะครับ ที่นี่ไม่มีต้นไม้อย่าเล่นนะครับ จะได้ใส่เสื้อผ้าตามท่านก๊วยเซียนโจซูฟังเทศน์ฟังธรรมนะครับ โอเค ของเฮียตีนะครับ คณะผู้แสวงบุญก็ไม่ทราบว่าท่านเป็นหญิงหรือเป็นชาย นะครับ หากท่านเป็นชายขอให้คว่ำอันหงายอันนะครับ หากท่านเป็นหญิงนะครับ ขอให้หงายสอง
เท่าไหร่แล้วครับเท่าไหร่แล้วรวมทั้งหมด ต่อ20ครับ
เอาแบงค์ครับแบงค์ แบงค์ครับแบงค์ครับธนาคารอยู่ไหน ธนาคารอยู่ไหน
อะไรครับนี่เด็กนะครับเด็กแรกเกิดนะครับเชิญเลยนะครับต่อยอดเลยนะครับ
ที่สว่าง เอาเผาเลยครับ
ธนาคารอยู่ไหน
เผาเลยครับเผาเลยเผาเลย
เด็กนะครับ